สวัสดีจ้า Yaiplakonkho Channel จ้า วันนี้ Yaiplakonkho Channel นะคะ กักตัวอยู่ที่โรงแรมนี่เนาะได้สิบสองวันแล้วนะคะ Gesundheit นะคะ
Danke.
ตาจาม
Lumpen.
<laughs> เออ กักตัวได้สิบสองวันวันนี้เนาะ นี่ก็วันนี้ก็คือวันที่ครบรอบตรวจโควิดรอบสองเนาะ เข้าสิบสองวันก็คือครบรอบตรวจโควิดรอบสองนะคะ รอบแรกห้าวันเนาะ ห้าวันตรวจไปแล้วนะคะ นี่รอบสองแล้วเนาะนะคะ ก็คือตอนนี้ก็แต่งตัวแล้วก็รอคุณหมอมารับนะคะ เพื่อขึ้นไปชั้นแปด เพื่อไปตรวจโควิดที่ชั้นแปดนะคะ เดี๋ยวรอดูกันนะว่าการตรวจโควิดจะเป็นแบบไหนเนาะ
Hallo? Okay,
จะได้ว่าเอา
มาสิ
อุ้ย
อุ้ย ไว้เน่น
Lumpen.
กลัวที่สุดตรงแหย่จมูกเลย
เดี๋ยวก่อนที่มันจะเป็น
No doubt. Langsam.
เดี๋ยวมาบัตรไปก่อนนะ โอเคเสร็จแล้ว
Oh, fertig.
เออ เดี๋ยวก็ได้ เออเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลงล่างเลย
เมื่อกี้ขึ้นไปตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ลงมาปุ๊บเขาก็อาหารมาวางไว้ให้หน้าห้องนะคะ ก็ของคุณตานะคะ คุณตาไม่กินเนาะ เป็นข้าวคลุกกะปินะคะ มีอ่ะ <laughs> เขาก็จัดมาให้สวยๆเลยเนาะนะคะ ข้าวคลุกกะปิ มีไข่วางข้างบน แล้วก็มีกุนเชียงทอดพี่น้อง แล้วก็มีเนื้อทอดนะ แล้วก็มี อ่า เครื่องเคียงเนาะ มีมะม่วง <laughs> มังโก้ อืม มีมะม่วงด้วยพี่น้อง วิเศษเลย กำลังอยากของเปรี้ยวนะ มีมะม่วง เป็นข้าว ข้าวคลุกกะปิหรือเปล่าเนาะนะคะ ของยายปลาแท้ยังไม่ได้แกะเลยนะ ของยายปลามีอะไรบ้าง อาหารของยายปลานี่นะ ยังไม่ได้แกะกล่อง มันก็จะเป็นกล่องหน้าตาแบบนี้ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า ยายปลาขอแกะก่อน เขาก็จะติดไอ้สเก็ตสเต็ปใส่เนาะมาให้สี่ด้านนะกันคว่ำนะคะเนี่ย ฝาปิด โอ้ของยายปลาก็เป็นผัดเนื้อนะคะข้าวสวยผัดเนื้อเนาะแล้วก็มี ปลาเห็ดทอดหรืออะไรนะ มันมันอะไรนะมันมันอะไรนะมันทอดอะไรนะ <laughs> ปลาเห็ดทอดเนาะยายปลาก็เรียกแต่ปลาเห็ดทอดนะคะเนี่ยนะ ก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็มีสามชิ้นเนาะแล้วก็มีเนี่ย คุณตาไม่กินนะเซตยายปลาแล้วก็มีน้ำจิ้มนะ เป็นน้ำจิ้มของปลาเห็ดเนาะนะคะที่เขาทำให้แต่ยายปลาก็ไม่เคยจิ้มหรอกนะ แล้วก็มีเป็น ช้อนมาให้เป็นแพ็คแบบนี้นะคะแล้วมีผลไม้เนาะนะคะมีแตงโมแล้วก็สับปะรดแล้วก็อะไรแคนตาลูปนะคะ อันนี้ของเมื่อเช้านี่ยายปลาไม่ได้กินนะจ๊ะพี่น้องมีฮอทดอกแล้วก็มีเนี่ยนะคะ เขาก็จัดไปให้เป็นชุดแต่ยายปลาไม่ได้กินเนาะนะคะเมื่อเช้าก็ผลไม้ก็ไม่ได้กินเหมือนกันเนาะนะคะมามาเรามากินอาหารด้วยกัน ในนี้ช้อนที่เขามีมาให้นี่เป็นแพ็คนะ ก็มีกระดาษทิชชู่ไม้จิ้มฟันช้อนส้อมแล้วก็มีมีดนะ มีดหั่นเนื้อ หั่นสเต็กอะไรเงี้ยนะเนี่ย ก็เป็นชุดแบบเนี้ยแต่เป็นพลาสติกร่วนๆนะคะ แล้วก็มีกระดาษทิชชู่มีไม้จิ้มฟันหนึ่งอันเนาะนะคะที่เขาเอามาให้มาเด้อมากินข้าวด้วยกันจ้ะ ก็ เนาะ นี่ค่ะ มาแซ่บๆนำกัน นี่ป้า ก็กินผัดเนื้อนะผัดเนื้อใส่ มี อะไร ผัดเนื้อเนาะมีใส่พริกแล้วก็ใส่หอมหัวหัวใหญ่นะคะ ก็อร่อย คุณหมอก็ไล่ เอาทีละห้องนะฮะขึ้นไปตรวจโควิดเนาะ วันนี้ก็งวดที่สองนะ พรุ่งนี้ก็เราฟังผลเนาะนะคะแล้วก็เขาจะบอกว่าเราได้กลับบ้านวันไหนนะคะเวลาผลโควิดออกมาเนาะ อืม อร่อย อืม ไม่ใช่ซ่อน นี่เป็นเนื้อทอดเนาะ ที่มันติดกับข้าวคลุกกะปิคุณตา คุณตาสั่งมาแล้วมากินมา ก็โอเคอะ เฟสปลา ก็มีชิมทุกอย่างกุนเชียง ยายปลาชอบกินกุนเชียงนะ จมูกมาพี่น้องเอ้ย น้ำมงน้ำมูกกระเซ็นกระซ่าน มามากินผลไม้กัน ยายปลาจะเอาใส่สับปะรด เดี๋ยวขอชิมแตงโมดิ อืม หวาน อืม เชื่อไหมยายปลากักตัวอยู่เนี่ยแคนตาลูปเนี่ยเขามีมาให้ทุกวันนะยายปลาไม่เคยกินสักเดียว วันนี้เป็นวันแรกที่ยายปลากินแคนตาลูป อืม มันจืด แตงโมเมื่อเช้า แตงโมหวานหวาน สับปะรด กินสับปะรดทุกครั้งยายปลาชอบใส่เกลือนะคนอื่นไม่รู้เลยว่าใส่ไม่ใส่แต่ยายปลาจะใส่เพราะว่า อ่า ถ้ากินเปล่าๆอะยายปลาว่ามันเหมือนมันกัดคอเนาะ ถ้าเราใส่เกลือลงไปมันจะไม่ระคายคอ ใส่ไม่ต้องเยอะใส่นิดๆนะพี่น้อง อืม ชุ่มฉ่ำ ข้าวกินไม่หมดหรอกน้องเก็บไว้ แล้วตอนเย็นก็มีมาอีก เก็บแล้วก็ใส่ถุง อย่างเดิม เพื่อเอาไปทิ้งที่ถังขยะนะ เก็บแล้วก็มัดปากดีๆอะพี่น้อง น้ำ น้ำดื่มก็จะเป็นขวดพลาสติกเนี่ย ส่วนมากยายปลาดื่มคนเดียวคุณตาไม่ค่อยดื่มอะ คลิปนี้ยายปลาก็ต้องขอตัวลงก่อนด้วยจ้า สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe Yaiplakonkho Channel นะคะ